สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็จะมาแกะเล่นๆกันอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้เราจะมาอยู่กับงานกล่องเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวต่อจากตัวที่แล้วจากคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คืองานชื่อว่า Naruto Umino Iruka ICHIRAKU นะครับ ก็จะเป็นงาน เคนงานกล่องงาน PVC นะครับของทางค่าย bandai เนาะ ซึ่งจะมาในฉากเดิมกับ ตัวที่แล้วก็คือเป็นอาจารย์ IRUKA นั่งกิน Ramen นะครับ กล่องที่แล้วเนี่ยก็จะเป็น naruto นะครับ ก็จะเป็นครบเซตคู่นี้พอดีนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูแพคเกจจิ้ง เทียบกัน2กล่องเลย ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างที่เมื่อกี้ให้ดูนะครับ เป็น naruto เนาะ ถ้ากล่อง naruto เขาก็จะเป็นตัว close up ของ naruto ถ้าเป็นกล่องอาจารย์ IRUKA ก็คือจะ close up อาจารย์ IRUKA นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น งานคู่นะครับ2กล่องที่เขาเอามาวางคู่กันนะครับ ก็จะมีทั้งคู่ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ อีกข้างหนึ่งเนี่ยก็จะต่างกันนะครับ ของ naruto เนี่ยก็จะเป็นภาพ close up naruto ที่กิน Ramen กับตัว naruto ส่วนทางของอาจารย์ IRUKA เนี่ยก็จะเป็นตัว close up ของอาจารย์ IRUKA กับตัวอาจารย์ IRUKA เองนะครับ ข้างบนก็จะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นลายซีรีส์ naruto เหมือนกันนี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปแกะกันเลยครับ ว่ากล่องนี้มีอะไรอยู่ในกล่องบ้าง ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ Ramen ร้าน ICHIRAKU เหมือนของ naruto นะครับ ต่อมาก็จะได้เก้าอี้หัวโล้นเหมือนกันเลย ลงสีเงินมาให้ แล้วก็ข้างล่างก็จะทำเป็นนูนๆ เหมือนเป็น เบาะหนัง PVC นะครับ อันต่อมาก็จะเป็น Ramen นะครับ Ramen เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นพิมพ์เดียวกับของ naruto นะครับเพราะว่า เหมือนกันเลยอันนี้เป็นของอาจารย์ IRUKA นะครับ อันนี้เป็นของ naruto นะครับ เดี๋ยวลองเทียบกันดูนะครับ ว่ามันเหมือนหรือต่างกันยังไง เพื่อนๆแยกออกไหมครับว่าอันไหนเป็นของ naruto อันไหนเป็นของอาจารย์ IRUKA นะครับพอจะแยกออกไหม อันทาง ซ้ายมือเนี่ยเป็นของอาจารย์ IRUKA นะครับจากกล่องอาจารย์ IRUKA ส่วนทางขวามือเนี่ยเป็นของตัว naruto นะครับเนาะ ก็คงเป็นแม่พิมพ์เดียวกันนะครับเหมือนกันเลยของอาจารย์ IRUKA เดี๋ยวผมวางไว้นี้ก่อนนะ สุดท้ายก็เป็นพระเอกของกล่องนี้นะครับก็คือตัวอาจารย์ IRUKA นะครับนี่ครับ เป็นไงครับผมว่าปั้นออกมาได้ดีเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองเอาไปประกอบกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขอประกอบ naruto คู่ไปเลยแล้วกัน หรือว่าจะดูอาจารย์ IRUKA ก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวตอนท้ายผมเอามาค่อยมาวางคู่กัน ก็เขานั่งได้นะไม่จำเป็นต้องเท้าทั้งที่เขาทำมาให้เท้าแต่ว่าก็ถ้าจัด ให้มันตรงก็คงต้องนั่งเท้าก็จะเป็นอาจารย์ IRUKA ที่กำลังจะมอง naruto อยู่นะครับ ถ้วย ramen ก็อยู่ตรงนี้ ก็ จะตรงกับภาพปกมังงะเล่มที่16นะครับเหมือนที่เคยบอกไปก็อาจจะมีรายละเอียด ต่างกันบ้างเล็กน้อยแต่โดยรวมค่อนข้างตรงนะครับ ครับก็เดี๋ยวขอเล่าเรื่องอาจารย์ IRUKA กับ naruto งานคู่ของ2กล่องนี้เพิ่มนะครับก็คลิปที่แล้วนะครับ naruto เนี่ยเขามองอาจารย์ IRUKA เหมือนเป็นพ่อเขานะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยกำพร้ามาด้วยทั้งคู่เลยของ IRUKA เนี่ยกำพร้าเพราะว่าปีศาจในตัว naruto หรือจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยเขา จ้วกพ่อแม่ของเขาไปเขาก็เลยเป็นเด็กกำพร้า อาจารย์ IRUKA นะครับเขาก็เป็นนินจา konoha เหมือน naruto เนี่ยแหละแต่ว่าอาจารย์ IRUKA เนี่ยไม่ได้เป็นโจนินเนาะเป็นแค่จูนินจูนินก็คือเป็นลำดับขั้นของนินจานะครับ เป็นนักเรียนนินจาก่อนแล้วก็สอบได้กระบังหน้าผากก็จะเป็นเกะนินเกะนินสอบต่ออีกก็จะเป็นจูนินจูนินนี่ก็คือเหมือนเป็นนินจาที่แบบเหมือนมีใบประกอบแล้วครับใบประกอบวิชาชีพไปทำภารกิจได้อะไรได้อะไรเงี้ยครับมีทีมเป็นของตัวเองหรืออาจจะร่วมทีมกับ โจนินเพื่อไปทำภารกิจที่ยากขึ้นได้ส่วนโจนินเนี่ยก็อารมณ์เป็นอาจารย์แล้วเป็นสตาฟแล้วครับก็คือจะ อาวุโสกว่าเก่งกว่าแล้วก็มีตำแหน่งที่สูงกว่าอีกทีครับ หลังจากโจนินแล้วก็อาจจะเป็นสูงกว่านั้นก็จะเป็นพวกอันบุก็คือหน่วยลับหรือว่าโฮคาเงะอะไรเงี้ยครับ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องยศนินจาละความตลกคือ naruto เนี่ยตลกมากเลยสุดท้าย naruto เขาก็ได้เป็นโฮคาเงะเนาะก็คือนี่นะ ที่เป็นชุดผ้าคลุม ตลกมากเลยคือ naruto เนี่ยเป็นเกะนิน เป็นเกะนินก็คือได้เนี่ยมีกระบังหน้าผากแล้วใช่ไหมตอนเด็กเนี่ยได้เกะเป็นเกะนินก็คือได้กระบังหน้าผากแล้ว จากนั้นก็ไปฝึกวิชาตอนที่เพื่อนสอบจูนินกันหมดเนี่ยก็ไม่อยู่ก็ไม่ได้เป็นจูนิน โจนินก็ไม่ได้เป็นอีกทีเป็นฮัวคังเงะเลย ไม่ได้แบบมีการสอบอะไร ก็คือแบบจาก กับต่ำสุดเนี่ยกลายเป็นสูงสุดของหมู่บ้านไปเลย นอกเรื่องไปเยอะเดี๋ยวกลับมาที่อาจารย์ IRUKA ต่อ อาจารย์ IRUKA ก็เป็นจูนินนะครับ ก็ถามว่าเป็นมีบทสำคัญไหมก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ กับตัว naruto นะอย่างที่บอกเขามีแบบเป็นสายสัมพันธ์ของ naruto เป็นคนที่ naruto เชื่อใจสนิทด้วยมองเป็นคนหนึ่งในครอบครัว แต่ในฝีมือการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยครับ ในเรื่องเราก็จะไม่ได้เห็นเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปให้คะแนนกันดีกว่าครับ ด้านการออกแบบนะครับ ก็ อาจารย์ IRUKA เนี่ยออกแบบมาได้ดีนะครับ ซึ่งมันเอามาจากภาพปกเล่ม 16 อยู่แล้วอ่ะ มันสวยอยู่แล้ว อาจารย์เขาวาดสวยอยู่แล้ว ก็ มันก็ต้องดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ ที่ผมจะชอบเลยในตัวนี้ที่ชอบที่สุดอ่ะ ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงชอบเหมือนผมนะ ก็คือ เป็นเนี่ยครับ กระบังหน้าผากที่พาดอยู่ที่เท้า แล้วก็มีความเป็นผ้าเงี้ยครับ ครับผมว่าทำออกมาได้สวยนะ แล้วก็แบบเหมือนแบบมันห้อยมาจริง รายละเอียดอื่นๆก็ใส่มาครบดีครับ อย่างกระเป๋าที่ใส่อุปกรณ์นินจาเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ตัวที่เก็บมีดคุไนอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ขาเนี่ยก็ทำออกมาได้ดี ตัวเท้าอย่างเงี้ยครับเขาก็ ทำตัวแบบร่องเล็บอะไรออกมาให้เนาะมีการทำเล็บ มือก็ปั้นออกมาได้สวยนะครับ มีตะเกียบเนาะแล้วก็ Ramen ที่อยู่ในปากนะครับ ก็ความละเอียดก็อาจจะไม่ได้แบบดูเป็นเส้นอะไรขนาดนั้น แต่ผมว่าแค่นี้มันก็พอแล้วแหละนะ ส่วนอื่นๆก็อาจจะเป็นพวกชุดเนาะชุดโจนินเนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่ามันเท่มาก มันก็เป็นเสื้อกั๊กอะแหละ แล้วก็มีเหมือนแบบที่ใส่อุปกรณ์นู่นนี่นั่น นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นผมเนาะที่เหลือ ก็ทำออกมาได้ดีมาก ถ้าจะมีตำหนิก็อาจจะเป็นเรื่องการลงสีอะครับ แต่ว่างาน PVC พวกเนี้ยมันเป็นงาน mass product อะครับ สีมันก็จะมีเลอะๆได้บ้างอยู่แล้ว ไม่ได้สำคัญอะไรอะถ้าอย่างอันเนี้ยครับ ก็จะมี ไม่รู้ว่าในกล้องหรือว่าในคลิปเนี่ยจะเห็นหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็น เนี่ยจะมีแดงๆเปื้อนออกมานะครับเนี่ย แล้วก็จะมีข้างหลังเนี่ยที่รู้สึกว่าอันเนี้ยเห็นชัดเลยก็คือจะเป็นตัวเท้าเนาะที่ลงสีว่าแบบ สีเนื้อกับสีเท้าเนี่ยครับปนดูปนๆกัน รองเท้าเลยมาส้นเท้าส้นเท้าเลยไปรองเท้า หลักๆที่เห็นชัดๆก็จะมี แค่นี้แหละครับ ที่แบบมันจะเป็นรอยต่อของสีเนาะอย่างอันนี้ก็เละเหมือนกัน ยางมัดผมนี่ ผมว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเลอะหรืออะไรขนาดนั้นคือโดยส่วนใหญ่มันไม่ใช่แบบ เห็นว่าแบบมันเปื้อนเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ผมว่าก็ยังสวยอยู่เนาะ ความเหมือนของหน้านะครับ เอาขอหยิบมาอีกทีนะผมเพิ่งสังเกตเห็นตรงข้อมือว่ามันเป็นเหมือนแบบ เป็นกล้ามเนื้อครับเป็นพวก กลุ่มกล้ามเนื้อ flexor อะไรอย่างนี้นะ ทำออกมาได้ดีนะครับรายละเอียดก็ใส่ใจดี นี่ถ้าหูเจาะ หูนี่ทำแบบรูหูเข้าไปด้วยนี่จะยิ่งกว่านี้อีกนะครับแต่ว่างาน PVC เนาะ จะลองมองแกล้งๆก็ได้ ลองมองแกล้งๆดูระหว่างที่มือกับหูใช่ไหมที่เท้าคางเนี่ยครับเขาก็ทำหูมาเนาะผมคิดว่าถ้า เราแกะมือออกไปเราอาจจะเห็นอะไรมากขึ้นเนาะแต่ผมขอไม่ แกะดีกว่าแล้วกันครับก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวมันพัง หน้านี่ก็ค่อนข้างปั้นออกมาได้ดีนะครับมาเหมือนมากเลยอย่างที่บอกเนาะงานกล่องงาน PVC ครับรายละเอียดหน้ามันจะตัวละครเนี่ยจะค่อนข้างไม่ค่อยสวยตัวเนี้ยทำออกมาได้สวยมากเลยแล้วก็สีผิวอะครับบางทีเหมือนแบบหน้าเขาชอบปั้นมาพลาสติกบางอะไรเงี้ยครับสีมันจะไม่ค่อยเหมือนสีเนื้อกับตัวซึ่งหน้าจาน IRUKA เนี่ยก็สีค่อนข้างสม่ำเสมอกับตัวดีดูเป็นชิ้นเดียวกันเนาะ ปั้นออกมาได้ดีครับ ตอนนี้ผมก็ให้คะแนนพอๆกับตัว naruto ตัวที่แล้วเลยนะครับก็อยู่ที่9เต็ม10เลยเนาะเดี๋ยวเราลองเอา2ตัว มาวางคู่กันดีกว่า ตัวนี้ก็สนนราคาอยู่ประมาณ500ถึง550เหมือนกันนะครับผมซื้อมาพร้อมกันกับตัว naruto เลยเดี๋ยวลองเอามาคู่กันนะครับดูซิว่าถ้าวางคู่กันแล้วเนี่ยมันจะสวยขนาดไหน2ตัวน่าจะนั่งมันน่าจะต้องแบบส่งเสริมกันและกันแน่นอนเลย นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเอา2ตัวมาวางคู่กันโหเพื่อนเพื่อนผมว่ามันดีมากเลยนะมันสวยมากเลยเดี๋ยวลองเอาภาพปกมังงะเล่มที่16ขึ้นมาให้ดูคู่กันเนาะว่าแบบมันดีขนาดไหนมันเหมือนขนาดไหนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆว่าแบบตัวนี้คิดว่าแบบเพื่อนๆคิดว่าผ่านไหมดีไหมคุ้มค่าแก่การซื้อไหม2ตัวรวมกันเนี่ยก็ประมาณ1,000 ถึง 1,100เนาะ แล้วแต่ร้านที่พีหรือว่าซื้อกับตัวแทน ของดีม toy อะไรเงี้ยครับก็ถ้าเป็นหน้าร้านbanpresto ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่กล่องละประมาณประมาณ535 บาทอะไรแถวเนี้ยครับลองไปหาซื้อหากันได้ผมว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ ทำออกมาได้ดีเลย การปั้นอะไรอย่างเงี้ยครับรอยยับของเสื้อผ้าท่าทางไม่ได้ดูแข็งอ่ะมันดูแบบ มีชีวิตชีวาเนอะปกติโมเดลพวก งาน PVC ผมว่าค่อนข้างแข็งไปอันนี้ทำออกมาได้ดีแต่ต้องยอมรับว่าสมัยใหม่อะครับสมัยแบบ ยุคหลังๆเนี่ยไอเทคนิคผมว่าเทคนิค การทำโมเดลพวกนี้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมว่า มันไม่ค่อยสู้ไม่ได้คนเลยไปเล่นงานปั้นงานเรซินค่อนข้างเยอะเดี๋ยวนี้งาน PVC เนี่ยโอ้โหผมว่าตัวดีๆเนี่ยมีเยอะเลย ที่บอกว่าหน้าไม่ตรงอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นพวกงานเก่าๆหรือส่วนน้อยนะครับ ไม่นับโกโจนะครับโกโจมันหน้าเบี้ยวกับทุกตัว จะมีสวยแค่ของ KOA กับบางอันเช่น ไอตัวชิบูย่า figure Scramble อะไรนะครับที่ยังดูดี อ่ะสรุปคะแนนก่อนคะแนนเนี่ยผมก็2ตัวได้9เท่ากันเนาะก็เฉลี่ยก็ไม่มีค่าเฉลี่ยเนาะก็ได้9เต็ม10ทั้งคู่รู้สึกว่าผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก ทั้ง ความ รู้สึกที่ได้จากการ ดู figure ตัวนี้ความอบอุ่นที่เราคิดถึงฉากนั้นๆในหนังสือการ์ตูนหรือในอนิเมะที่เราดู ค่อนข้างคุ้มค่าเลยเอามาตั้งก็สวยงามเป็นงานฉากได้พ็อปด้วย คุ้มผมว่าตัวนี้คุ้มเพราะว่าจริงๆปกติเนี่ย500เนี่ยก็คือ ได้โมเดลเดี่ยวๆมาตัวเดียวอะอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้ค่อนข้างคุ้มเลยครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมขอลา เพื่อนๆไปก่อนนะครับถ้าชอบก็ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe หรือว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดตำหนิหรืออยากให้กำลังใจก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ